สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนก็พบกันกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต นะครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ บอลโลกนะครับนะบอลลีกก็ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้นะก็จะมีในเดือนหน้าเลยนะครับบอลลีกเราก็จะมาวิเคราะห์บอลในบอลโลกกันนะครับวันนี้คู่ เวลนะครับพบกับเช็คนะครับผมนะสาธารณรัฐเช็คนะครับผมนะเดี๋ยวเราลุยคู่นี้กันเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝั่งของเวลกันก่อนเลยนะครับว่าจะทำได้กี่ประตูนะครับในห้านัดหลังสุดเวลทำได้หนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หกทำได้หกประตูนะครับในห้านัดหลังสุด ส่วนเช็คนะครับทำได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ทำได้สิบประตูนะครับ ในห้านัดหลังสุดนะครับโอเคต่อไปอันดับกับคะแนนนะครับอ่ายังแบ่งกลุ่มกันอยู่นะครับยังไม่ลงตัวนะยังไม่เป็นคะแนนทางการนะครับผมนะยังแบ่งกลุ่มอยู่เราจะยังไม่ใส่นะครับ เราก็กรอกไม่มีแล้วก็ใส่ศูนย์ไป โอเคครับต่อไปเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันในเว็บนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีใครต่อรองนะครับราคาเสมอนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับอ่าสองลูกนะครับราคาสูงต่ำสองลูก ก็ไม่มีใครต่อรองนะครับเสมอแล้วก็สูงต่ำนะครับสองลูกนะครับโอเคกดวิเคราะห์เลย ผลการคำนวณก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับสูตรแนะนำให้เล่นที่สูงแรกนะครับส่วนโอกาสชนะจะเป็นทางของทีมเยือนนะครับผมนะมีอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับมีอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูสถิติที่เคยพบกันนะครับของสองทีมนี้กันจากสถิติล่าสุดนะครับผมนะก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนปีศูนย์หกนะครับผมก็เช็คนะครับสามารถชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ก็มองว่าสูสีมากเลยนะครับนะ โอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับสำหรับวันนี้เราจะเล่นไปตามสูตรเลยนะครับนะผมว่าวันนี้ไม่น่าจะสูงนะครับเล่นไปที่ต่ำเต็มเวลาสองลูกนะครับผมว่าไม่น่าเกินสองลูกนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็ เล่นเต็งไปที่ทีมเยือนนะครับผมนะเช็คนะครับผมนะมีโอกาสที่จะชนะมากกว่านะครับตามที่สูตรบอกเลยนะครับนะเราก็จะตามสูตรนะครับใครที่ไม่ชอบคู่นี้ก็สวนได้เลยครับใครที่ชอบก็ตามสูตรมาเลยนะครับนะใครที่สนใจโปรแกรมตัวนี้นะครับก็สามารถ คอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับเพื่อทักไปยังเพจนะครับผมเพื่อขอรับโปรแกรมฟรีนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ